ให้โอกาสนักสู้จากเรือนจำเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ต้องขังทั่วประเทศด้วย ให้สู้ครับแล้วก็ให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ คือไม่ว่าจะพลาดไปแล้วเข้าไปติดข้างในแล้วครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นคนดีได้แล้วก็คนที่อยู่ข้างนอกด้วยนะพี่เอก
ครับผม
ทำอะไรเนี่ยต้องมีสติ
ครับ อย่าให้ผิดอย่าให้พลาดครับอย่าให้เข้าไปตรงนั้นครับ ส่วนตรงนี้ก็ขอบพระคุณไทยไฟท์ด้วยนะครับสังเวียนนี้ให้โอกาส โดยเฉพาะให้โอกาส สิงห์สมุทร สอบ้านอินทรีลูกพระยมมวยไทยครับได้มาขึ้นชกวันนี้ครับแล้วก็ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้าน้ำดื่ม ซี ทู เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ โอ้โหรำลายไหวขู่สวยงามครับ
หลายคนก็ถามนะว่าเฮ้ยออกมาต่อยได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็คือต้องเป็นนักโทษนักโทษชั้นดีนะครับ
ครับ
ต้องเป็นนักโทษชั้นดีแล้วก็อ่า มีอ่าต้องขังเนี่ยต้องต้องไม่เกินสิบปีนะฮะก็คือติดมาแล้วเนี่ย
ครับ ก็นี่เหลือโทษอีกไม่ไม่ไม่มากละนะครับก็จะพ้นโทษนะครับแล้วก็
ก็เพื่อ อ่าไม่มากครับ
มีความสามารถ
อืม
ด้าน muaythai
ใช่ครับก็จริงๆก็สนับสนุนหลายๆอย่างนะพี่นะ
ก็เลยได้มาชกตรงนี้ ครับ
ก็ทั้งในเรื่องของการชกมวยอ่าใครมีความสามารถอะไรก็นะส่งเสริมก็ไปด้านนั้นนะบางคนนี่ก็วาดรูปเก่งด้วย
แล้วดูกองเชียร์ครับดูเสียงปรบมือครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยเนาะ
อ่ะก็เทียบสัดส่วนกันหน่อยครับแหมดู ทางด้านสิงห์สมุทรเนี่ยก็ได้ลอยกว่าหน่อยนะครับก็มาจาก บ้านเกิดเลยครับ นี่คนถอดมงคลครับจอร์จเมนดองก้านะครับอดีตแชมป์ราชดำเนินชาวบราซิล แล้วก็สายมือท่านผู้ชมครับดรสุภโชคควรลือชัยนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาบินนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยส่งเข้าทำการแข่งขันสองคนนะครับเดี๋ยวจะมีคู่ที่หกด้วยครับเผด็จศึกอีกคนหนึ่ง นี่ฮะกองเชียร์เนี่ยเพียบครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ กับการที่ไทยไฟท์ของเราครับจับมือคืนคนดีสู่สังคมครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการ To be Number One ด้วยนะครับ
อ่าครับ
ก็ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีครับ การ คืนคนดีสู่สังคมแล้วก็ให้โอกาส ได้มาใช้ความสามารถพิเศษในเรื่องของการชกมวยครับ แข้งขวาเตะจ่อไปครับแต่ว่า กิวเฮอร์เม่นี่มีมีมีหมัดสวนนะครับโอ้แข้งขวายาวๆครับ
ต้องป้องกันตัวดีๆนะครับ กิเยเม่นี่โอ้ถือว่าการออกอาวุธเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วครับ เอาครับแข้งขวาต่อยขวา โอ้ดูทักษะดีเลยนะครับสิงห์สมุทรการยืนมวยจรดมวยเนี่ยสวยงามครับ เนี่ยขยับเดินเข้าหาแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆต่อย กิเยเม่เองก็ไม่รีบครับมวยซ้ายแม่ขยับมาแล้ว โอ้ยแข้งครับแม่ดูจากการฟิตซ้อมเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสิงห์สมุทร
ก็มีเตะขวาต่อยขวานะครับสิงห์สมุทรครับ หมัดหมัดหนึ่งสองสามครับนี่ครับ อ่า พยายามเลือกออกแบบว่านี่ครับเน้นๆครับเตะเจาะล่างไปครับหมัดหนึ่งสองสิงห์สมุทรออกเรื่อยๆเลยนะครับออกเรื่อยๆเลยนะครับกิวเฮอร์เม่เตะเตะซ้ายขึ้นมาครับ สิงห์สมุทรขยับเดินเกมเข้าหาโอ้ยกระโดดเตะเลยครับกระโดดเตะเจอเจอหมัดบวกคืนเจอหมัดบวกคืนครับแม่ต้องผวาเข้าก่อนเลยนะครับกิวเฮอร์เม่เจอหมัดรัวมาครับเปลี่ยนเกมมาเล่นวงใน แยกมาครับ
สิงห์สมุทรนี่ไม่มียอมอยู่แล้วครับ โดนเตะขึ้นการคอโอ้ยหมัดนี่เข้าสวยงามครับโอ้ดูเป็นมวยที่ออกอาวุธต่อยหมัดได้ถูกระเบียบเลยนะฮะจังหวะชกของสิงห์สมุทรดึงหลบแล้วโอ้โหเนี่ยเลือดมาแล้วครับกำดาวไหลแล้วครับเอาแล้วครับโอ้แบบนี้นี่ถือว่าได้ได้กำลังใจไปเยอะครับสับล่างไปต่อยหมัดขึ้นบนขึ้นบนครับปลัวเข้าไปครับแม่โอ้ตอนนี้นี่เดือดแล้วครับเกมการชกโอ้มาแล้วครับเลือดของกิเยเม่
โอ้โหเลือดครับเลือดครับ อ่าเลือดกำเดาไหลเป็นทางเลยครับหมัดขวาครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหหมัดแกแม่นเหลือเกินหมัดแกแม่นเหลือเกินครับสิงห์สมุทรสิงห์สมุทรมาอีกแล้วสิงห์สมุทรมาอีกแล้วแล้วเหมือนเล็งจะปิดเกมด้วยหมัดเลยนะครับแล้วเหมือนเล็งจะปิดเกมด้วยหมัดเลยนะครับ อ่าหวดขึ้นมาครับกิวเฮอร์เม่เจอหมัดหนึ่งสองเตะซ้ายคืนเตะมาหลุดปุ๊บเจอหมัดเจอหมัดอีกแล้วศอกเข้ามาโอ้โหลำเลียงมาเป็นเป็นเป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ดูครับ จังหวะวินาทีทองการเข้าเบรกของสิงห์สมุทรสอบ้านอินทรีลูกพยมมวยไทยครับ
แต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของพละกำลังด้วยนะครับเพราะว่าเร่งไปเยอะนี่ไม่แน่เหมือนกันครับนักมวยบราซิลเนี่ยก็ ถือว่ายังอยู่ในเกมครับค่อยๆเตะลำตัวไป เห็นหลายคนแล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยโอ้ไล่ยำครับสุดท้ายเนี่ยหล่นลงไปก็มีเยอะครับเอาต่อยหมัดคืนขวางหน้าแล้วเสียบครับโอ้วงวงในก็มีโอ้แต่ว่าต้องระวังศอกด้วยครับสิงห์สมุทร โอ้โหเอาแล้วครับคู่นี้เนี่ยถือว่าถูกคู่ครับ แม่ของเราทำได้ก็ถือว่าได้ได้ลุ้นนะครับแต่ว่าของเขานี่ก็ยังสู้ครับโอ้หมดยกที่หนึ่งครับพักให้น้ำกันหน่อย กลับมาดูไฮไลท์ครับโอ้จังหวะเจอแข้งขึ้นก้านคอครับ เยเม่เนี่ยเตะสวยงามเลยครับกระโดดสลับขาเตะด้วยครับ แต่ว่าทางสิงห์สมุทรนี่ยังเฉยครับรัวหมัดคืนไป โอ้หมัดค่อนข้างแม่นครับดูมีทักษะในการต่อยสากลเลยนะครับนี่ฮะ ขวาตรงเนี่ยทิ้งเข้าไปที่กึ่งปากกึ่งจมูกครับเลือดเลย โอ้นี่ครับต่อยสวยงามครับทิ่มตรงๆครับ แล้วดูจังหวะไม่คาดคิดนี่มีศอกเหมือนกันนะครับกิเยเม่ โอ้เกมเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนครับนี่ก็เป็นกองเชียร์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ทีมงานจากเรือนจำเขาบินนะฮะก็เป็นเรือนจำหนึ่งในห้าที่มีเรือนจำแบบ supermax นะครับ คือไปนั่งเหงาเลยครับใครเข้าไปเนี่ยอยากเข้าไปดีกว่าครับ ออกมาใช้ชีวิตมีอิสระดีกว่าครับดูยกที่สอง
ขวาครับดักเตะเอาไว้ครับ กิลเฮอร์เม่ ก็พยายามขยับเข้าไปครับซ้ายเอาแต่หลุดปุ๊บเสียหลัก สิงห์สมุทรก็พยายามโอ้โดนหมัดโดนหมัดเหมือนกันครับเตะเจาะล่างคืนครับ สิงห์สมุทรก็พยายามเล่นลูกแบบละเอียดละเอียดครับ โดนแข้งซ้ายมาต่อยหมัดขวาคืนโดนแข้งมาต่อยคืนครับ สายตาดีครับพยายามดึงหลบทันทีครับเตะขวาไปครับ เลือกออกครับจับจังหวะสวยเลยครับแบบนี้ครับ ดึง อ้าวแข้งขวาเตะครับจังหวะเขาขยับก็เตะครับ เดินขยับเข้าไปครับหมัดหนึ่งสองของสิงห์สมุทร เจอแข้งซ้ายมาเจอแข้งซ้ายมา ขยับเตะขวาคืนครับเจอซ้าย สิงห์สมุทร เดินเกมขยับเข้าหาครับ กิลเฮอร์เม่ก็มีแข้งซ้ายสิงห์สมุทรก็มีหมัดนะครับ พยายามต่อยท้องต่อยลำตัวหนึ่งต่อยต่อยมาเตะขวาเจาะล่างครับ
แม่ก็พยายามเดินเข้าหาอยู่เรื่อยๆนะครับทางด้านสิงห์สมุทร เนี่ยแต่ว่าต้องเรียกว่าต้องมีความระแวดระวังในส่วนของแข้งซ้ายไว้ด้วยครับ คือเตะมาเรื่อยๆครับกิเยเม่นี่ครับโอ้ยโดนขาแม่ถ้าขาครับเนี่ยถ้าเดินช้าเดินไม่ติดแล้วก็ไม่มียกบังเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาหรือว่าต้องเอาตัวเอาครับนี่ฮะต้องบวกขึ้นไปแข้งขวาสาดไปครับเอา ซ้ายคืนมาเนี่ยฮะซ้ายนี่เตะตลอดครับเอาแล้วครับหมัดเริ่มมาสิงห์สมุทรต้องไม่ลืมครับลูกทีเด็ดของตัวเองนี่มีนะครับหมัดแม่นๆครับหมัดขวาเดินเข้าติดต่อเนื่องครับเตะล่าง พะวงล่างหรือเปล่าครับแม่ซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โห อ่ะ พยายามต่อยหมัดฟันศอกคืนครับ กิลเฮอร์เม่มีศอกมา วงใน นี่ครับแทงเม็ดนี้ครับโอ้โหแหลมๆเลยครับ เข่าของสิงห์สมุทร กิลเฮอร์เม่เตะเจาะล่างสิงห์สมุทรเตะขวากิลเฮอร์เม่เจาะล่างคืนมาเอาซ้ายครับโดนเจาะล่าง โดนเจาะล่างมาอีกแล้วโดนเจาะล่างมาอีกแล้ว ถีบไว้ก่อนครับ ซ้ายหน้ายาวๆพยายามถีบไว้ก่อนโดนเจาะล่างอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองคืนครับหมัดขวา เจอแข้งซ้ายหมัดขวาคืนอ่าเอาแล้วเดินมีอีกไหมครับโดนแล้วก็ต่อยหมัดนี่ครับได้เฮต่อยทีไรได้เฮทุกทีหมัดขวาสิงห์สมุทรหมัดขวาสิงห์สมุทรต่อยทีไรได้เฮทุกที
มาดิอ้าวเตะเตะได้เตะไปมาดิอ้าวโอ้ยแม่มีศอกด้วยครับ โอ้คุณมีซ้ายผมมีหมัด เดี๋ยวต้องแลกไปเลยครับ หรือว่าตอนนี้นี่เกมการชกนี่โอ้ไม่ห่างแล้วครับยกนี้ได้ลุ้นได้เชียร์ครับจนถึงยกสุดท้ายพักแป๊บเดียว เอาละครับกลับมาดูไฮไลท์ครับโอ้ยกที่แล้วนี่ตื่นเต้นจริงๆครับจังหวะฮุกขวาของกีเม่เซเซล่านะครับจากบราซิล แต่ว่าด้วยหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งครับกองเชียร์เยอะด้วยครับมาจากเรือนจำเขาบินแล้วก็พี่น้องที่ตามมาเชียร์ครับจากสมุทรปราการเนี่ย ทำให้ทางด้านสิงห์สมุทรเนี่ยต้องกัดฟันสู้ครับนี่ครับโอ้โหโดนขาเนี่ยออกอาการแต่ว่าช่วงปลายยกครับ งัดอาวุธเด็ดโอ้โหนี่ฮะต่อยหมัดทีนี่เลือด ติดที่ มุมสามเหลี่ยมเลยนะครับ โอ้โหนี่แหละครับ ความดุเดือดของรายการไทยไฟท์ลีกก็ ร่วมกันคืนคนดีสู่สังคมนะครับกับโครงการ To Be Number One ดรนพพรวาทินครับ ประธานไทยไฟท์ของเราครับร่วมกับดรสุภโชคพัวลือชัยนะครับซึ่งก็เป็นผู้บัญชาการเรือนจำเขาบิน อ่ะโดนกระจับนิดนึงครับ อ่ะโดนนิดเดียวไม่เป็นไรครับกรรมการให้โอกาสครับลุยต่อ
แข้งขวาครับ ถีบไว้ก่อนครับเตะขวาถีบซ้ายถีบไว้ก่อนครับสิงห์สมุทรถีบไว้ก่อนครับระวังแข้งซ้ายเขาด้วยหมัดหนึ่งสอง อ่าวงในครับพยายามล็อกล็อกเอาไว้ครับ ถีบไว้ครับ หมัดหนึ่งสองดักออกมีหมุนออกข้างใน จังหวะมัดจังหวะตีอ่าแยกเลยครับแต่งตัวนานแยกเร็วเลยครับ
ก็ต้องมีการดึงเกมผ่อนเกมบ้างนะครับทั้งคู่ เดินครับเสียบเข่าบาซินนี่อายุเพิ่งยี่สิบสามครับมุดเข้ามานี่ครับวงในเนี่ยเสียบเสียบไว้ครับ โอ้อยู่นอกนี่ ต้องระวังแข้งซ้ายครับแต่ว่าหมัดของเราก็มีนะครับนี่ครับ หมัดยิงเข้าไปเอาครับวงในมาอีกแล้วครับแม่ พยายามใช้ความสดนะครับทางด้านกิเยเม่ เอาครับนี่ครับก่อนจะเข้าเนี่ยต่อยไปก่อนเลยครับ จับคอแล้วแม่นี่ครับตีข้างหลัง
แหมด้านล่างสั่งบอกว่าแหมให้มีให้มีศอกหน่อยครับสิงห์สมุทรครับหมัดหนึ่งสองมาครับหมัดขวาศอกขวา แล้วก็กิโฮเม่พยายามติดตัวครับ แยกมาก่อนครับแหมไปติดเชือกข้างเชือก หมัดหนึ่งสองดักเอาไว้ครับสิงห์สมุทร กิวเฮอร์เม่เกมก็เริ่มจะช้าลงไปนะครับแข้งซ้ายของกิวเฮอร์เม่ แผงฤทธิ์ไม่เหมือนยกที่แล้วแล้ว ขวาเตะ เจาะไปเจาะคืน หมัดหนึ่งสองครับ ขวาเตะเจาะล่างกิวเฮอร์เม่ขยับเข้ามาหมัดหนึ่งสองของสิงห์สมุทรดักไว้ก่อน ซ้ายคอยแยบคอยกระแทกไปเรื่อยครับถีบไว้ครับ แล้วก็กิวเฮอร์เม่นี่โหเลือดไหลเป็นทางเลยครับตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ กำเดาแกไหลออกมาเยอะมากครับเจอหมัดแย็บหมัดกระแทกคอยต่อไปเรื่อยของสิงห์สมุทรครับเนี่ยครับหมัดแกออกแม่นนะครับหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วครับสิงห์สมุทรครับ ก็ต่อยไปเรื่อยออกไปเรื่อยกล่อมไปเรื่อยครับแล้วก็วงในเนี่ยโอ้โหจังหวะจับคอที่แทงแหลมมากครับสำหรับสิงห์สมุทร
จังหวะต่อยหมัดเนี่ยดูว่าจะเข้าป้ายได้หรือไม่ครับดูทางด้านกิยเม่ก็เหี่ยวๆลงไปนะครับก็เขาก็เร่งเยอะครับเอาละครับหมัดไปอีกสามหมัดครับของทางด้านสิงห์สมุทร โอ้ได้ลุ้นกันเลยนะครับ แบบนี้ยกแรกนี่สิงห์สมุทรทำได้ดียกสองนี่มาโดนขาและยกสามครับโอ้มาจิ้มหมัดสุดท้ายครับจบแบบนี้ครับโอ้โห ดูการชกของสิงห์สมุทรเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะแพ้หรือชนะแต่ว่าโอ้สู้ได้กินใจเหลือเกินครับ ถ้าไม่ไปหลงผิดหรือว่า ไปอยู่ข้างในเนี่ยดูแล้วนี่ฝีมือดีเลยนะครับ โอ้โหคือเรียกได้ว่ายังโกยเงินได้เยอะครับออกมาเนี่ยอาจจะมาเป็นครูมวยหรือว่าต่อยมวยได้เลยนะครับ โอ้ฝีมือดีมากครับสายตาดี ขณะที่กิเยเม่เองก็โอ้โหบาซินครับ สู้มากๆครับโอ้โหเขาก็พยายามจะลุยครับโดนหมัดเข้าไปเยอะครับแตกตั้งแต่ยกแรกครับไม่ถอยเนี่ยดูหมัดครับของสิงห์สมุทร ยังไม่ทราบผลนะครับแต่ว่าชื่นชมทั้งคู่ครับ เดินเข้ามาเนี่ยต่อยหมัดสวยๆครับโอ้โหดูครับแหมขวาตรงนี่ โอ้เข้าหน้าครับ ดูครับแหมไปปลายหมัดครับหมัดนี้ของสิงห์สมุทรแล้ว นี่ครับแหมค่อนข้างแม่นครับเวลา ต่อยขวาครับแล้วนี่คือภาพที่สวยงามจริงๆครับกับ รายการของเราครับจบแล้วนะครับคู่นี้ อ่าเดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการกันครับ
และผลการตัดสินของกรรมการนะครับ The winner is Black Corner สิงห์สมุทร from จังหวัดสมุทรปราการ